สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมา พามาดูวิธีการต่อพัดลม แบบมี capacitor นะครับ capacitor สายไฟทั้งหมดของเขาจะมีอยู่ทั้งหมด 3 เส้นครับ 3 เส้นอย่างเงี้ยเส้นที่ 4 จะเป็นสายกาวนะครับ ถ้าเกิดเราไปติดตัวนี้จะเป็นของห้องเย็นนะครับ หรือตัวไหนๆที่มันมี 3 เส้นออกมาอย่างเงี้ยครับ มัน 1 เส้น 1 เส้นจะเป็นลายนะครับสามารถ ต่อเข้ากับ ไฟได้เลย อีก 2 เส้นนี้ มันจะไปผ่านไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ ครับผมมันจะไปผ่านไอ้เจ้า capacitor ตัวนี้ ตัวนี้มันก็มีวงจรมาแหละครับ แต่ว่า ถ้าเกิดว่าเรา ไม่รู้ภาษานะครับ มันจะเป็นทางภาษาจีนนะครับ ก็ โดยปกติแล้ว ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้จริงๆนะครับ เราไม่รู้จริงๆ หรือเราไม่มีเครื่องมือวัดก็เราก็ต้องได้ ตัวนี้จะเป็นการเดานะครับ เพราะว่ามัน จะได้สำหรับคนที่ไม่มีเครื่องมือวัดนะครับ เครื่องมือวัด ถ้าเกิดมีพวกมิเตอร์ มันก็จะวัดหาได้นะครับ สำหรับที่ใครที่ไม่มีนะครับ ตัวนี้จะเป็นวิดีโอสำหรับใครที่ไม่มีเครื่องมือวัดนะครับ โอเคครับ เรามาต่อมาเริ่มกันเลย นะครับ มันมีอยู่ 3 เส้นอย่างนี้ แล้วก็จะมีไอตัว capacitor นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ไอ้นี่ให้เรากำหนดเส้นไหนก็ได้ครับ ให้มันเป็นไฟไว้ก่อน เป็นไฟไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้ผมจะ สมมุติแล้วกันผมจะกำหนดสีน้ำตาลให้เป็นไฟนะครับ สีน้ำตาลให้เป็นไฟ ทีนี้อีก เอาสีแดงเป็น neutral แล้วก็จะมาคร่อม capacitor ไว้เงี้ยครับ คร่อม capacitor ไว้ ตัวนี้ ผมกำหนดมาแล้วตัวนี้จะเป็นลาย ตัวนี้จะเป็น neutral นะครับ ไอตัวนี้เราก็จะมาอีกฝั่งหนึ่งก็จะมาไอต่อ capacitor ไว้ แล้วก็ พันปลายไว้นะครับ พันปลายไว้เงี้ย ตัวนี้ยัง ไม่ต้องไอ้นี่แน่นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตัวนี้สำหรับที่ไม่มีเครื่องมือวัดนะครับ ไม่มีเครื่องมือวัดจริงๆก็คือ แล้วก็เรา ไม่รู้วงจร เพราะถ้าเกิดมีอยู่3เส้นอย่างเงี้ยนะครับ หรือมันเป็นตัวเก่าแล้ววงจรมันหายนะครับ แล้วก็ ทำแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเรา test แป๊บหนึ่งนะครับ มันไม่หมุนหรือมัน หมุนกลับด้านนะครับ เราก็สลับถ้าเกิดมันหมุนถ้าเกิดว่ามันหมุนกลับด้านนะครับ ถ้าเกิดมันหมุนกลับด้าน เราก็เปลี่ยนจาก ที่เราไอ้ทิ้งปลายไว้อย่างเงี้ย เราก็เอาสีน้ำเงินนะครับ เป็น neutral ตัวนี้ก็พันปลายเก็บไว้นะครับ หรือถ้ามันยังไม่ถูกนะครับ มันยังไม่ถูกเราก็มากำหนดอาจจะมากำหนดเป็นสีแดง สีแดงเป็นไฟครับ แล้วก็เอาสี น้ำตาลนะครับ มาผ่าน capacitor แทนนะครับผม โอเค เดี๋ยว เราก็จะมา test กันครับ ครับเราก็จะมา ต่อ ทดสอบนะครับ ทดสอบไอ ต่อจ่ายไฟเข้านะครับ ของผมจะทดสอบ ก็จะมีเบรกเกอร์นะครับ ฝั่งสีน้ำตาลครับผม สีน้ำตาลเป็นไฟนะครับ สี แดงเป็น neutral นะครับ แล้วก็ เอา neutral เข้ามาก่อนเลย ตัวนี้เบรกเกอร์ยัง off อยู่นะครับ มันจะเราไอ้นี่เรา มันก็จะยังไม่ไอ้นี่นะครับ ถ้าเกิดเราไอ้นี่เรา test แป๊บเดียวนะครับ เราอย่าเพิ่งเปิดนานครับผม ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวพัดลมตัวนี้ อันนี้เรายังไม่ได้จ่ายไฟเข้านะครับ มันจะมีลูกศรนะครับ มันจะหมุนมาฝั่งนี้นะครับ ถ้ามันหมุนกลับด้านให้เรา สลับจ่ายไฟเข้าเส้น สีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงิน แล้วก็มา เอาเส้นสีแดงลอยปลายไว้ ถ้าเกิดมันไม่ถูกนะครับ เดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปวิดีโอหนึ่งว่าถ้าเกิดเรา จ่ายไฟผิดเข้าเป็นผิดมันจะเป็นยังไงครับ โอเค ถ้าเกิดอันนี้เราไม่มีเครื่องมือวัดนะครับ เรา test แป๊บหนึ่งก่อนนะครับ ว่ามันหมุนถูกทางไหม ถ้ามันหมุนไม่ถูก หรือมันมีเสียงดังเสียงอะไรเราก็ปิดนะครับ เรา เนี่ยตัวนี้คือถูกทางนะครับ ถูกทางตามมันจะมีลูกศรชี้อยู่ แล้วก็เปิดได้เลย นะครับ โอเค ถูกทางแล้วครับผม โอเคครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับไอ้ต่อ 3 สายนะครับ ต่อ ที่ผ่าน capacitor นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ยากครับผม ถ้าตัวนี้ไอ้สำหรับใครที่ไม่มีมิเตอร์ไม่มีอะไรนะครับ วัดก็เราก็ทำแบบนี้สามารถทำได้นะครับ โอเคครับผมวิดีโอนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ